ครับก็กลับเข้าพบกับเรานะครับช่วงที่สองช่วงนี้ก็ช่วงคุยกับทนาย
ครับ
นะก็เปิดโอกาสให้ท่านผู้คนผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามานะครับพูดคุยปัญหาปรึกษา
ครับ
นะครับเกี่ยวกฎหมายหรือว่าโทรมาเล่าเรื่องราวนะครับ
ครับ
ที่ไปดำเนินการเอกราชการแล้วหรือหรือส่วนงานต่างๆนะครับแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้อยากจะมาร้องทุกข์เนาะของเราคลายทุกข์ประชาชนนะครับมีอะไรที่เราตอบคำถามได้ก็จะตอบคำถามให้นะครับไหนตอบไม่ได้เก็บไว้แล้วเดี๋ยวไปถามผู้รู้
ครับ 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 ครับ
มาบอกนะครับหรือไม่ก็จะส่งไปถึงอาจารย์ท่านอาจารย์โสพล
ครับ
ซึ่งท่านก็อยู่ในคือทำงานเกี่ยวกับนะกระทรวงต่างๆมามากมายก็รู้กลไกต่างๆที่จะทำให้ขยับขยายหรือว่าช่วยให้จากหนักเป็นเบาได้
ครับ คุณไก่ ครับ
นะครับ นะครับก็มีสายท่านอาจารย์โสพลท่านมาอีกรอบนะครับครับสวัสดีครับท่านอาจารย์โสพลครับเชิญครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
วัดสวัสดีคุณแคทท่าน
ครับ
ทนายดรวัฒนาคืออย่างนี้ ระหว่างที่ดูโทรศัพท์ผมดูท่านทั้งสองอยู่เนี่ย คุณอุบลวันจากสมุทรสาครก็โทรเข้ามาถาม
ครับ
กรณีแกเคยถามตั้งนานแล้ว คือหมาแกเนี่ยไป ไปข่วนหรือไปถูกหน้าเขานี่ กัดหรือไปข่วนนี่นะ
ครับ
ปรากฏฟ้องไปแล้วรับสารภาพ ศาลก็ ปรับพันห้าร้อยบาทจำคุก หนึ่งปีเอ็นหนึ่งเดือนรับสารภาพลดเหลือหนึ่งเดือน
ครับ
แล้วก็ไปทำ ให้ไปทำไอ้สาธารณประโยชน์ ทีนี้ก็เป็นห่วงเรื่องทางแพ่ง เพราะตอนนั้นเขาเรียกตั้งสองแสนแกก็จะให้เขาหมื่นหนึ่งแกก็ช่วยค่ารักษาไปแล้วเนี่ย พอสมควร ก็เลยอยากจะเรียนให้ท่านผู้ชมว่าแกถามว่าเขาจะฟ้องได้ไหมทางแพ่งเนี่ยก็ตอบว่าได้การทำความผิดอาญามันก็มีส่วนทางแพ่งด้วยใช่ไหมท่านดรวัฒนา
ครับ
อย่างเช่นขับรถประมาทจนคนตายเนี่ยไอ้โทษคดีอาญาจะติดคุกไม่ติดอยู่ที่ศาล แต่ทางแพ่งเขาก็เรียกค่าเสียหายค่าจัดการศพอะไรต่างๆได้ กรณีหมานี่ก็เหมือนกันเมื่อทางอาญา ยุติแล้วรับสารภาพแล้วศาลพิพากษาแล้วจะไปต่อสู้ว่า หมาไม่ได้กัดหรือไม่ได้ถูกอะไรนี่ไม่ได้แล้วเสร็จแล้ว
ครับ
อืม
เป็นแต่เพียงว่าแกก็เป็นทุกข์กังวล ว่าเรื่องเขาจะเรียกถึงสองแสน ผมก็ถามว่าแล้วหน้าเขาหายยังเขาบอกหน้าหายแล้ว
อืม
อันนี้ก็เป็นดุลยพินิจของศาลจะให้เท่าไหร่ ทางฝ่ายโจทก์เขาฝ่าฟ้องทางแพ่งเขาก็ต้องมีหมายไปถึงจำเลยใช่ไหมครับคุณวัฒนา
อืม
ครับ
ทีนี้เขาก็ต้องมาศาลก็ต้องดูว่าบาดแผลเป็นยังไงมันเสียโฉมมากไหมอะไรยังไง
ครับ
แต่ก็เรียนว่า ให้ท่านผู้ชมได้ทราบกรณีเคสที่เป็นตัวอย่าง เมื่อฟ้องเสร็จเขาต้องมีคำสำเนาคำฟ้องไปถึงจำเลย
ครับ
แล้วศาลก็จะนัดไกล่เกลี่ยก่อน ถ้าคุยตกลงกันได้ก็จบ ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ค่อยสู้คดีกันก็ว่ากันไป นะครับทีนี้ก็เพื่อให้ท่านผู้ชมทั้งหลายได้ทราบว่าหมาไปกัดหรือไป ปล่อยให้เขานี่ถึงคดีแล้วรับสารภาพแล้วศาลปรับแล้ว ทางแพ่งเขาก็ฟ้องได้ แต่จะได้มากแค่ไหนอย่างไรก็อยู่ที่ว่าการเสียหายเสียหายเท่าไหร่ นะครับนี่เรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองนี่รู้สึกเอ๊ะไม่ได้ออกทีวีคนก็ถามเยอะเหมือนกันในรายการคลายทุกข์ของเราเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งอยู่ที่ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์
ครับ
อันนี้แม่ตาย ระหว่างก่อนตายแม่เอานสสามไปจำนองกับ ทางธกสหกรณ์ไว้ ตอนนี้ก็ปัญหาเกิดขึ้นที่ว่า อยากจะเป็นผู้จัดการมรดกกัน นะครับ เขาก็มีการหนังสือมอบอำนาจ เกิดว่ากลัวว่าเอาหนังสือมอบอำนาจไปทำอย่างอื่นได้ไหม ผมก็บอกว่าการมอบอำนาจนั้นต้องระมัดระมัดระวังด้วย อย่าไปเซ็นเปล่าๆเอาไว้โดยที่ไม่มีเหตุผลต้องระวัง
ครับ
ส่วนเรื่องเป็นผู้จัดการมรดกนั้นเนี่ยโดยทายาท ใครก็สามารถเป็นผู้จัดการมรดกได้ไปยื่นคำร้องต่อศาล ใช่ไหมท่านดรวัฒนา
ครับ
เพราะฉะนั้นแยกกันเรื่องผู้จัดการมรดกนี่ไปยื่นต่อศาล ส่วนเรื่องมอบอำนาจนี่ให้ไปผู้จัดการมรดกผมว่าไม่ต้องทำหรอกอย่าไม่ต้องเซ็น
อืม
ทำบันทึกกันไปกันแล้วกันว่าอ้าวข้าพเจ้า ทั้งหมดสี่คนนี้เป็นลูกของในนั้นดังนั้น ตอนนี้แม่ตายหมดแล้วมีนสสามเป็นชื่อของแม่ขอมอบให้ในนั้นเป็นผู้จัดการมรดกยื่นคำร้องต่อศาลเป็นผู้จัดการมรดกลงชื่อเป็นหลักฐาน นะครับแล้วก็เป็นข้อคิดอย่างหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ทราบก็คือว่า ระวังตรงที่ว่าผู้จัดการมรดกได้ ศาลสั่งแล้วเนี่ย พอไปถึงเจ้าหน้าที่ก็เอาคำสั่งศาลไป บอกเอาให้ใส่ชื่อฉันคนเดียว นี่ตรงนี้ต้องระวัง
ครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องปฏิบัติตามผู้จัดการมรดกที่ศาลตั้งใช่ไหมเคลื่อนดรวัฒนา
ครับ
เพราะทางแก้ก็คือว่า เราเขียนจดหมายไปหาที่ดินเลย หรือถึงนายอำเภอก็ได้
อืม
บอกเราเป็นลูก ของคนนั้นคนนั้นคนนั้นให้คนนี้เป็นผู้จัดการมรดกขอให้ท่านนายอำเภอนี่บอกให้ทั้งที่ดินด้วย ถ้าผู้จัดการมรดกมานี่จะโอนแค่ชื่อคนเดียวไม่ได้ต้องแบ่งให้ทายาททุกคนลงชื่อและส่งเป็นจดหมายไป อันนี้ก็เป็นการบอกกล่าวไปถึงที่ดินเขาจะได้ไม่กล้าใส่ชื่อคนเดียวเป็นเจ้าของ
ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ขออนุญาตสองเรื่องนี้นะครับท่านครับ
ครับครับครับ
ครับ
ครับขอบคุณ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับท่านก็ขนาดอยู่บ้านนะ ท่านด้วยความที่ท่านทำรายการมานานนะครับ
คุ้มครองสิทธิ์ อ่าเป็นห่วงเรื่องคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยว่าประชาชนควรจะได้รับการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ
อ่าครับ ครับ
ในการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ของรัฐก็ตาม
ครับอืม
หรือในในส่วนของประชาชนเอกชน เจ้าของสุนัขเจ้าของหมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นะถ้าเกิดไปกัดคนอื่นนะ
อ่า
ก็ต้องได้รับการคุ้มครองอย่างไรบ้างในทางอาญาทางแพ่งอะไรผิดกฎหมายอะไรบ้าง
อืม ครับ ครับ
นะแต่ทางแพ่งเรียกร้องค่าเสียอะไรบ้างค่ารักษาพยาบาลค่าเสียโฉมอะไรเนี้ย
ครับ
ก็ดูว่า ก็ดูว่าเรียกถึงสองแสนเนี่ยฟังดูหมากัดแล้วก็ดูเหมือนจะมากไป
มากเลยล่ะนะ
มากเลยแต่ว่าถ้าเกิดคนนั้นเป็นดาราขึ้นมาแบบรอแบบคุณแคทแบบเนี้ย
อ๋อ โอ้ขอบคุณครับ <laughs> อ่า
ก็ ถ้าเกิดว่า มันไปกัดที่ใกล้เคียงใบหน้าอะไรเพราะคุณต้องใช้ใบหน้าทำหากินเนี่ย
อ่าอ่า ครับครับ
ก็อาจจะเรียกสูงนะ
เอ่อถ้าเป็นอ้ำนี่หลายล้านเลยเนาะ
คุณค่า ครับ
อ้ำนี่โอ้โหมูลค่านี่มหาศาลเนาะ
ครับครับ
ครับอืมอืมก็เป็นได้
ครับ
ก็เป็นได้ครับผมนะก็ก็ท่านก็เป็นห่วงเมื่อกี้ก็ได้ยินเสียงตอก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 ตอนนี้ท่านน่าจะอยู่ที่บุรีรัมย์
ครับ อ๋อ
ท่านก็แบบช่วงนี้ท่านว่างว่างจากการมาออกรายการท่านก็ไป ดูสวนทำสวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็เป็นห่วงเป็นห่วงท่านผู้ชมนะก็เป็นห่วงของรายการมีคนโทรเข้ามาตลอดนะครับ
ครับ
นะฮะก็ นะครับ อ่ะมาเรื่อง ข่าวกันสักนิดหนึ่งไหม
ครับ
นะครับมาที่ข่าวนิดหนึ่งเขาบอกว่าข่าววันนี้ข่าวดัง
ครับ
สาวสวยด้วยนะครับสาวสวยแล้วบอกยังยิ้มได้นะเขาบอกว่ามี กรณีสาวนะขับรถเนาะขับรถเมาสุราไปเที่ยวมานะครับไปเที่ยวมาแล้วก็เมาแล้วก็ขับรถไปขับรถกลับบ้าน
ครับ
ขับรถกลับบ้านกำลังจะถึงบ้านแล้วสิบกว่าเมตรเองนะสิบกว่าเมตรเองเมาแล้วก็เจอด่านตรวจแอลกอฮอล์ไม่ยอมลงไปตรวจ นะครับไม่ลองถึงกับแต่งตัวกลัวด้วยอะไรด้วยก็ไม่ลงไปตรวจก็จอดอยู่ในรถแล้วอยู่ในรถหลับเลยหลับยันเช้าเลย
นี่เป็นดาเป็นดาราเหรอ
ไม่ได้เป็นดาราฮะไม่ได้เป็นดาราเป็นธรรมดาเนี่ยอันนี้เขาบอกน่าจะอันเดียวกันนะครับเนี่ยเห็นบอกว่าก็คือยันเช้าเลย
เป็นอะไร
นะอยู่ยันเช้าเลยแล้วก็ตอน
เอาเขาไม่ขับใช่ไหม
คือเขาขับรถไป
ครับ
ขับรถไป
พอเจอด่าน
เจอด่านเบรกเลย
เบรกหยุดเขาบอกเขาไม่ได้ขับ
หยุด บอกไม่เมาบอกไม่ไม่ลงไปตรวจไม่ได้ขับไม่ออกไม่ขับไม่ลงไปตรวจ
ไม่เมาเอา คนขับเลยไม่ลงไปตรวจอ๋อ
ไม่ลงไปตรวจ ไม่ยอมเป่าไม่ลงไปตรวจนะครับก็ไม่ลงไปตรวจก็อยู่ยันเช้าเลยยันสี่ชั่วโมงแล้วตอนเช้ามาตำรวจก็เลยเชิญไปโรงพักก็ไปถึงศาลก็ยอมรับ
อ่า อืม
แต่จะถึงบ้านอยู่แล้วสิบกว่าเมตรเองนะอยู่คอนโดนะอยู่คอนโดนะครับจะถึงอยู่แล้วนะครับบอกว่าแล้วก็บอกว่าเออก็ไปถึงศาลก็ยอมรับว่าเออดื่มสุรามาจริงแต่เนื่องจากแต่งตัวไม่สุภาพแล้วก็กลัวด้วยก็เลยไม่ลงไป
ครับ ครับ
นะครับศาลก็ปรับนะลงทุษลงโทษนะครับก็ จำคุกสามเดือนนะครับรอลงอาญานะครับปรับ แปดพันห้าร้อย บาท
อืม
นะครับ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ให้แต่ให้รอการกำหนดเงื่อนไขก็คือควบคุมความประพฤตินะครับโดยให้จำเลยไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ควบคุมความประพฤติสามเดือนนะครับต่อครั้งนะครับจำนวน
อ่ะ อืมประมาณสาธารณะด้วยเปล่า
ครับทุกสามเดือนต่อครั้งนะ
อืม
จำนวนสี่ครั้งภายในหนึ่งปีนะครับแล้วก็พักให้คือไม่ให้ใช้ใบขับขี่ห้ามขับรถนะครับหกเดือนนะครับเนาะน่าจะเป็นข่าวเดียวกันพอดีข่าวนี้ก็ให้มาเห็นบอกว่าข่าวน่าจะเป็นข่าวเดียวกันที่เป็นสาว
อ๋อ ครับ
นครพนมขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเลยนะขึ้นหน้าข่าวเดียวกันขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ
อยู่จนสว่าง
อยู่จนสว่างเลย
อืม
นะขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐเลยนะครับว่าอยู่จนสว่างก็คือไม่ยอมลงไปนะครับเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านผู้ชมรู้ไว้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ลงไปเนี่ย
อืม
แต่ก็ก็มีมีสิทธินะบางทีก็น่ากลัวนะถ้าเกิดในด่านนะก็ระวังนะครับ
ครับ อืม
แล้วท่านด็อกเตอร์ดื่มไหมฮะ
ก็มีบ้างเล็กน้อย
แล้วดื่มแล้วขับไหมฮะ
ก็ถ้าเกิดเมามากก็รู้ว่าถ้าเรานั่งยาวอะไรเนี่ย เราก็จะไม่ขับรถ
อืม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 
เราก็ไม่เอารถไปแต่ว่าถ้าเกิดว่ากินดื่มนิดหน่อยนะ
ครับ
ก็พอขับรถได้ก็
ครับ
ก็โอเคก็ใกล้บ้านแต่ว่าจะไม่ดื่มจากวันนี้ด้วยถ้าเกิดว่าเราจะขับรถกลับบ้านเพราะว่าแถวบ้านผมมันมีด่านเยอะ
นะ ครับ
นะ
อ่า
มีด่านเยอะบางคนก็บอกว่า ต้องรอให้ตำรวจยกเลิกด่านก่อน
อืม
นั่งอยู่ที่ร้านนั่นแหละไม่ไปไหนก็มีนะ
อืม อ่านั่งยันเช้า
ไม่ไปไหนอยู่ที่นั่นไม่อาจจะไปถึงเช้าอ่ะพอเขายกด่านออกก็ขับกลับอ่ะ
<laughs> เหตุผลดีนะ
ฮะ
<laughs> ก็ด่านเดี๋ยวนี้ปิดก็ประมาณตีสามอ่ะ
อ่าตีสามก็นั่งกันน่ะร้านครัวปิดแล้วครัวปิดแล้วไง
อ๋ออ๋อนั่งอยู่เหตุผลดีบอกคนที่บ้านได้
ครัวปิดแล้วอ่าก็ไม่ปิดอ่า
มันอันตรายไงกลับบ้านอันตรายช่วงนี้ก็ขออยู่ยาวหน่อย
เออ
<laughs> นะก็ก็ก็ดีเพื่อความปลอดภัยนะแต่บางทีแบบว่า
อืม
ผมว่าบางทีพวกก็ไม่รู้ว่าดื่มเท่าไหร่ถึงจะพอดีนะ
อ่ะ
บางทีก็อันตรายเหมือนกันนะผมเดี๋ยวนี้ก็เลยเหมือนกับแทบจะหยุดดื่มไปเลยอ่ะ
เอาล่ะคือคือจริงๆก็คือร้านค้ามันก็ขายของลำบากนะแถวเลียบทางด่วนแถวนี้อะไรต่างๆก็ขายของลำบากคือตอนนี้ตำรวจเขาไม่อนุโลมไหมอนุโลมเราไม่รู้นะเรื่องภายในเขาจัดการยังไง
อ่า อ่า ครับ ครับ
ตอนนี้มีมีมีมากที่สุดเลยเลียบทางด่วนประดิษฐ์มูลธรรมร้านอาหารนะ
อืม
นะก็ แต่ว่าด่านถามว่าด่านตรงนี้มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะ
ครับ
อาจจะหลุดหลุดไปออกไปแล้วออกข้างนอกหน่อยไปเจอตอนปลายหรือหรือเชื่อมทางเชื่อมต่อไปอีกที่เนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อาจจะโดนบ้างไอ้ตรงนั้นเพราะฉะนั้นคือเจ้าของกิจการเนี่ยเขาก็บ่นว่าขายไม่ได้ถ้าไม่ขายเหล้าเนี่ยมันก็ขายของขายอาหารไม่ก็ได้
ครับ ขายนมไงขายนม
ฮะ นมอะไร
ขายนมไง
อ๋อ
นมแบบเป็นแบบโค้กผับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอ้อาหารสุขภาพ อาหารสุขภาพ
<laughs> เออนะ
แต่อย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่เองเขาก็มีความปรารถนาดีเพื่อความปลอดภัยของเรา
ครับ
และของคนอื่นด้วยเพราะคนเมาเนี่ย นอกจากตัวเองไม่ปลอดภัยแล้วขับรถบางทีไปสร้างปัญหาไปชนคนอื่นคนอื่นก็ได้ความเสียหายทางชีวิตร่างกาย
โอ้ ครับครับ
อ่าแล้วก็ทรัพย์สินอะไรต่างๆมากมายเขาก็หวังดีนะเหมือนคนไม่ใส่หมวกกันน็อกบางทีบ่นตำรวจอะไรพวกนี้นะ
ครับ ครับ อืม อืมอืม
แต่ว่าถามว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวเองอ่ะ แล้วก็ผู้อื่นด้วย
อืมอืม
นะมีผลกระทบต่อมามากมายเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเอา เรื่องการขับรถเรื่องวินัยจราจรอย่างจริงจังในบ้านเมืองจะเป็นระเบียบเรียบร้อยขึ้นมาเยอะเลยเยอะมากเปลี่ยนมันเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย
อืมอืม
โหเปลี่ยนไปเยอะ
ครับผล
ไม่ได้ไม่ไม่ต้องพูดว่าหน้ามือเป็นหลังมือนะว่าเปลี่ยนไปผมว่าเปลี่ยนไปเยอะถ้าเกิดว่ามีวินัย
ครับ
เรื่องการจราจรเรื่องหลักนะโดยเฉพาะเมืองใหญ่ๆหรือทุกๆเมืองก็ตามนะ
อืม อืม
เพราะว่า มันจะดีขึ้นแต่ต้องเอาจริงเอาจัง
ก็ดี ดีอย่างนี้ด้วยผลดีก็ยังมีอีกฮะก็น้ำมันก็ใช้น้อยลงเพราะไม่ได้เอารถไป
ใช่แท็กซี่สบายไหม
นะ แล้วก็แท็กซี่ก็มีรายรับมากขึ้น
อ่านั่นแหละจะได้ผลครับ
นะเศรษฐกิจหมุนเวียน
ให้กับคนอื่นบ้าง
นะ ให้กับคนอื่นบ้าง
อ่า
อ้าวเรื่องปกตินะการที่จะให้เศรษฐกิจหมุนเวียนเราก็ต้องเอาเงินไปใช้ใช่ไหม
อืมใช่
นายแท็กซี่ก็สบายหน่อยแต่แท็กซี่ก็ต้องไอ้นี่หน่อยนะแท็กซี่ก็ต้องรับทุกคันนะ
ใช่
บางคันแท็กซี่ก็ไม่รับเหมือนกันนะ
อ่า อืมไม่รับก็มีข้อผิดนะ
ก็ ไม่รับก็ผิดใช่ไหมฮะ
ใช่
เออเออแล้วถ้าแท็กซี่ไม่รับนี่มีความผิดไหมครับ
ไม่รู้ผมจะถามจำไม่ได้แล้วแท็กซี่มันคนหนึ่ง
เหรอ
ก็ผิดเท่าไหร่ไม่จำไม่ก็ได้แล้ว
แต่มีความผิดใช่ไหมไม่รับ
มีความผิดรู้สึกมีความผิดมันมันมันนานแล้ว
อ๋ออ่ะถ้าไม่รับอย่างนี้ถ้ามีความผิดเราเราจะ
รู้สึกมันเงียบเงียบไปตอนหลังเรื่องเราเนี่ย
จะไปแจ้งที่ไหนได้ครับดรพอทราบไหมครับ
ก็ไม่คิดอะไรไม่ออกก็แจ้งที่ตำรวจไว้ก่อนนะ
อ๋อแท็กซี่หมายเลขนี้อันนี้อันนี้ไม่รับ
และหน่วยงานที่แท็กซี่สังกัดอยู่ที่ไหนอ่ะ กรมการขนส่งใช่ไหมทางบกใช่ไหมล่ะ
อืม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 อ๋อ
อ่าก็แจ้งไปได้หน่วยงานต้องสังกัดเขา
โอเค นะ หลังก็มีโทรศัพท์ก็ถ่ายเลยปั๊บปั๊บถ่ายรูปเลยคุยว่าถ่ายรูปแล้วรถคันนี้เนี่ยไม่
ใช่ อ่าโทรศัพท์เลขทะเบียนเท่านี้เวลาเท่านี้วิ่งในกะกะเนี่ยเนาะก็
เท่านี้ เวลาเท่านี้ อ่าไม่รับนะครับเอออันนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาได้นะ
อืม ครับ
อันนี้ช่วยแก้ปัญหาผมใช้แท็กซี่บ่อย
อืม
กลางวันบางทีช่วงนี้ก็ใช้เอารถส่วนมากขับไปก็ไปจอดแล้วก็ใช้รถไฟฟ้า
โอ้ยขนาดมีรถสองสามคันนะที่บ้านอ่ะคุณแคทมีรถสองสามคันเนี่ย
ฮะ รถรถคนอื่นด้วยรถคนอื่นด้วย <laughs> อ่านั่งทั้งแท็กซี่ใช้รถไฟฟ้าด้วย
อ๋อจะนั่งแท็กซี่โอเค อ๋อ
ในในกระเป๋านี่มีบัตรรถไฟฟ้าหมดเลย
อ๋อครับ
มีบัตรรถไฟฟ้าทั้ง Airport Link นะครับบางทีไปขึ้นตรง
อ๋อ ครับ
Airport Link แล้วก็ไปต่อเข้าในเมืองเดี๋ยวนี้เวลาเข้าในเมืองนั่งรถใช้รถไฟฟ้าหมด
อืมดีดี
นะครับง่ายแล้วว่าคือเวลามีนัดหมายเนี่ยมันตรงเวลาหน่อย
ปลอดภัย อืม
นะครับก็เปลี่ยนพฤติกรรม
ใช่รถจะได้ไม่ติดนะถ้าทุกคนคิดแบบคุณแคทได้เนี่ย
เปลี่ยนพฤติกรรมหน่อยครับ ครับเดี๋ยวนี้เยอะนะเดี๋ยวนี้เยอะนะ
สัก สักสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็
ผมผมว่า
ถนนโล่งไปเยอะ
ผมว่าเริ่มเยอะนะถ้าดรไปดูตาม Airport Link อะไรพวกนี้ผมว่าตอนนี้เขาเริ่มแบบรถมาจอดผมเอารถไปจอดยังรถเต็มเลยต้องมีเวลา
คือคือมันต้องทำระบบขนส่งมวลชนให้ดีนะ
ครับ
คนจึงเปลี่ยนเปลี่ยนมาใช้
ครับ
ไม่ใช้รถส่วนตัวเปลี่ยนมาใช้รถสาธารณะมากขึ้น
อืม นะสายรามอินทราสายลาดพร้าวเนี่ยนะสายที่เราอยู่กันนะนะ
อ่าใช่ ใช่
แนะนำเลยแนะนำเลยด่วนเลยนะครับโอเคอย่างนั้นก็ช่วงนี้ก็พักสักครู่ช่วงหน้าก็เปิดสายหน้าไมค์คุยกับทนายนะครับพักสักครู่ครับ